ใครที่คิดว่าถ้าเกิดฉันได้ลงมาเล่นฉันจะทำได้ดีกว่านี้แน่นอนยกมือดูหน่อยได้ไหมไม่มีเลย
ให้บาสไป
เราไปออกลูกไม่มั่นใจกันซะแล้ว
แม่
นี่ยังเหลืออีก3 เกมนะ ผมไม่มีแล้ว แหมรู้อีก
อ่ะเรามีหนึ่งเกมรออยู่ครับพี่บาส
อ่า
เกมสุดท้ายของเราในวันนี้อันนี้เดี๋ยวให้ทุกคนเป็นกิจกรรมแล้วกันนะใช้คำว่าเกมเป็นกิจกรรมแล้วกันให้ทุกคนทำร่วมกันครับ คือการเล่นเกมเนี่ย
เรามองให้บาสทำแล้วเราทายได้ไหม
ไม่ต้องเล่าก่อนนี้ครับว่าการเล่นเกมครั้งนี้เนี่ยจะแบ่งออกเป็น2ทีมครับ ทีมแรกคือพี่บาส
อ่า
ทีมที่2ทุกคนทั้งหมดตรงนี้ เลย
สบาย
แต่อันนี้ทุกคนอาจจะต้องเก็บภาพเป็นวิดีโอไว้ด้วยแล้วก็ไปติดแฮชแท็กให้เราใน CNPDermaAnswerxBAS ครับผม เกมนี้ครับกิจกรรมนี้แล้วกันเรียกว่าพี่ทำหน้าน้องทำเสียง
พี่ทำหน้าเราต้องเสียง
ขอทั้งหมดสัก
คือยังไงอ่ะ
อันมีตัวอย่างมีตัวอย่างมีตัวอย่าง ตบมือให้ตัวอย่าง
ตัวอย่างโอ้ตัวอย่างเชิญนะตัวอย่าง
มีตัวอย่าง เป็นพี่ทีมงาน อ่ะพี่ทำหน้าน้องทำเสียงใครทำเสียงครับอ่ะพี่ทำเสียงโอเคเดี๋ยวว่าเอาไมค์ไปจ่อพี่ทางด้านนี้นะฮะ
เอาคมๆนะเอาคม
ถ้าพี่ทำเสียงพี่ทำหน้าใช่ไหมครับเอาละฮะ
ๆเอาเจฟ้าอยากเล่นเหรออ๋อโอเคโอเค
เอาละครับนะครับ3 2 1
ฮะ
พี่ทำเสียงพี่ทำเสียงพี่ทำเสียง ฮะ ฮะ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  เอางี้ให้พี่ทำหน้าก่อนให้พี่ทำหน้าออกมาก่อนเดี๋ยวไม่ต้องมีเสียงเดี๋ยวให้พี่ทำเสียงตามเลยครับ1 2 3อ่ะ
น้องบาส
อ่ะทำพร้อมกันนี้ทำพร้อมกันซิงกัน1 2 3
น้องบาส
นี่แบบนี้ประมาณนี้ประมาณนี้แต่ว่าเดี๋ยวให้ทุกคนเล่นกับพี่บาสเลยนะครับ
อ่า
ขอบคุณที่ส่งมากขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ อ่ะพร้อมนะครับพร้อมนะฮะอย่าลืมเก็บวิดีโอไว้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเริ่มจากให้พี่บาสทำหน้าก่อนแล้วให้พี่แฟนคลับคิดว่าจะทำเสียงอะไรเดี๋ยวค่อยทำพร้อมกันอีกหนึ่งรอบโอเคไหม อ่ะ
ผมทำหน้า
ทำหน้าก่อนเอานะครับ1 2 3โอ๊ยทำเหรอใครทำโอเค1
ยัง
2 3
อะไรบอก
พี่บาสทำหน้า
อ๋อผมทำหน้า
ทำหน้านี้นะทำหน้านี้นะที่ทุกคนทำเสียงพร้อมให้เข้ากับหน้าเขานะครับเอาละฮะ1 2 3 อ่ะขออีกสักหนึ่งหน้าก่อนสักหนึ่งหน้าเอาแบบจังหวะคมๆ ครับ
ทำไงอะ ทำเสียงยังไงเนี่ย
นี่ละ
เออ โด
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะอ่ะเอานะฮะเอานะฮะ1 2 3 พอแล้วครับพอแล้วกลัวจะเมื่อยหน้า
อ๋อ ครับครับครับเพราะว่าไม่มีใครเบรกเลย
ตบมือหนึ่งที ไม่มีใครเบรกเลยไม่มีใครเบรกเลยนะครับผมเอางี้ดีกว่าครับพี่บาสทำไมครับ
ทีนี้ สลับกันเหรอฮะ
ไม่สลับไม่สลับ
อ๋อ อืม
สลับก็เกินสลับก็เกินไป เพิร์ทเชื่อว่าจริงน่าจะมีพี่แฟนคลับ เดี๋ยวรอกล้องสักครู่หนึ่งนะครับ ได้เลย นี่นะครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมดีๆวันนี้นะครับผม กับ moment น่ารักในวันนี้ครับจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยครับถ้าเกิดไม่มีทั้ง CNP Laboratory แล้วก็พี่ๆแฟนคลับทุกคนนะครับผมขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณครับปรบมือหนึ่งที เดี๋ยวไปเก็บให้เดี๋ยวไปเก็บให้ครับ เดี๋ยวให้พี่บาสนั่งเซ็นรูปให้พี่ๆแฟนคลับดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวต้องมอบให้เขากับมือกันเลยวันนี้นะครับผมเบิกโต๊ะขึ้นมาเลยนะครับผม ก็มีเลยครับ ทั้งหมด 30 ท่านด้วยกันนะครับที่จะได้รับรูปโพลารอยด์จากพี่บาสไปวันนี้นะฮะพร้อมลายเซ็นสดๆตรงนี้กันเลยเดี๋ยวให้รับก่อนกลับบ้านนะครับผมเป็น feel ว่าเป็น goodbye session อะไรอย่างเงี้ย มีใครที่เคยถ่ายรูปหนึ่งต่อหนึ่งกับพี่บาสมาบ้างแล้วไหมครับยกมือให้ดูหน่อยครับ แล้วมีใครว่าที่วันนี้เป็นครั้งแรกเลยที่ได้ถ่ายรูปกับเขา เป็นยังไงบ้างครับรู้สึกไงบ้างครับถ่ายรูปกับเขาครั้งแรกขอคุยด้วยหน่อยได้ไหมครับเป็นไงบ้างครับ ตื่นเต้นมากเราคิดท่ามาจากบ้านไหมว่าแบบจะทำท่าอะไร คิดมาแล้วด้วยไม่ได้ทำเพราะว่า blank ไปเลย <laughs> มีใครครับที่เป็นครั้งแรกมีใครครับเป็นไงบ้างครับคุณพี่เป็นไงบ้าง ตื่นเต้นมากเดี๋ยวไปคุยด้วยดีกว่าหลังที่บาสเซ็นเนาะจะได้มีอะไรเมามอยกันนิดนึง เอาไมค์เลยได้ปะไมค์เลยได้ไหมเขินไหม เอาเหอะนะ <laughs> วิ่งขอโทษนะครับไม่เป็นไงบ้าง
ที่เหนื่อยมาทั้งวันเพราะงานหายเหนื่อยได้เพราะว่าได้เจอน้องค่ะ น้องทำให้รู้สึกว่าอยากเป็นคนที่ดีขึ้นเพื่อจะได้มาเจอกันอีกเรื่อยๆค่ะ
นี่ล่ะนี่ล่ะ วันนี้ไปทำงานมาครับ
ใช่ค่ะ ตอนที่มาก็ยังต้องทำงานอยู่ค่ะ เพราะว่า work from anywhere ค่ะ
แปลว่าโดดงานมา
อ๋อไม่เชิงโดดค่ะ work from anywhere ค่ะ
ไม่โดด work from anywhere แล้วถามตอนนี้ได้
ใช่
work ไหม
ตอนนี้เคลียร์จบไปแล้วค่ะ เพราะว่าต้องมาดูน้องค่ะ
นี
ก็คือแบบเบรกทุกประชุมเพื่อจะมาดูน้อง
่ล่ะนี่ล่ะมันต้องอย่างนี้นะครับผมมีใครอีกบ้างครับที่เป็นครั้งแรกนะครับ ขออีกสักหนึ่งท่านหนึ่งครับ อันแย่งเกียรติกันแล้วมึงแหละมึงแหละนี่ไม่ใช่นะครับคุณพี่เสื้อฟ้าแล้วกันคุณชูสคุณพี่เสื้อฟ้าแล้วกันเพราะว่าชอบเสื้อสีฟ้านะครับ รบกวนนิดนึงขอบคุณมากครับเป็นไงบ้างครับความรู้สึกการถ่ายรูปหนึ่งต่อหนึ่งกับพี่บาสเป็นครั้งแรก
ตื่นเต้นค่ะเพราะว่าแบบทาเล็บมาเกือบวีคไม่รู้ว่าจะถ่ายรูปกับน้องท่าไหนดีเพราะว่าตามน้องแต่ละงานรวมไม่เคยได้ถ่ายรูปคู่กับน้องเลย
วันนี้เป็นครั้งแรกเลยใช่ไหมครับ
ใช่
เป็นไงบ้างได้ทำท่าตามที่คิดไว้ไหมครับ
ได้
นี่ เสียงอ่อนเสียงหวานได้ค่ะ เดี๋ยวรอรับรูปได้เลยพร้อมลายเซ็นตรงนี้ไปเลยนะครับผมรับรองว่าอยากดูรูปพี่ซิเป็นไงบ้างอยากเห็นว่า อุ้ยว้ายน่ารักมาก น่ารักมาก เลิศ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 อ่ะหรือว่ามีใครที่เคยถ่ายแล้วแต่รู้สึกว่าครั้งนี้พิเศษกว่าทุกครั้งมันแบบเฮ้ยมันไม่เหมือนทุกครั้งที่ผ่านมามันแตกต่างไปมีไหมครับหรือว่าแบบอ๋อพี่ด้านข้างตรงนี้นะครับเป็นไงบ้างครับครั้งนี้แตกต่างจากครั้งที่ผ่านมายังไงบ้าง
คือปกติเคยถ่ายคู่แบบกับพี่แม็กอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ใช่
โอ้โหเออ พี่บาสมา
ไม่มีสติแล้ว
ไม่มีสติละ สังคมอ่อนแอเยาวชนหมูหมามากน้องแม็กอะ เฮ้ยอะไรอะไรอะอะไรอะ เดี๋ยวรบกวนเดี๋ยวเราขออนุญาตย้ายพี่บาสลงไปใกล้ๆทุกคนนิดนึงได้ไหมครับ ขออนุญาตย้ายพี่บาสไปอยู่ใกล้ๆกันนั่งนี้แล้วกันให้นั่งหันหลังให้เพื่อนหันแล้วก็ถ่ายรวมๆกันเนาะได้ไหมครับ เดี๋ยวขอพี่ตั้งกล้องโอเคครับมาเลย มาเลยมาเลยครับผมมาเลย เดี๋ยวถ่ายรูปร่วมกันนิดนึงนะครับทำท่าอะไรพี่บาสทำท่าอะไร
เอ้ยจ้า
ท่าเดียวกันท่าเดียวกันนะอย่างนี้นะอย่างนี้นะ
แล้วเราซิโค้ด ซิโค้ด
พร้อมนะครับพร้อมนะครับ
จ้า
ก็ขอให้เพิร์ดเข้าไปด้วยได้ไหมขอเข้าไปด้วยนะครับ
ได้ค่ะ
ครับ เอาเปลี่ยนท่าเอาท่าไหนครับพี่บาส ฟรีสไตล์ได้เลยได้เลย ขอบคุณมากครับขอบคุณครับตบมือหนึ่งที พี่บาสเชิญเลยครับอ๋อขอกล้องพี่บาสด้วยครับกล้องพี่บาสด้วยขอกล้องพี่บาสหนึ่งที
ไม่แต่หน้ามาสั้นก็โอเคนะไม่เอา
ดูไปเลยครับ
ปากเป๋
CNP ด้วยใช่ไหมครับขอ
หน้ามาสั้นไงได้
CNP ยิ้มยิงฟัน โอ้ยาวมากยาวมาก ได้เลยได้เลยมาจำได้ไหมจำได้ไหม
ได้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 
ป้ายอยู่นี่ป้ายอยู่นี่นะ เอานะเอานะ โอเคโอเค
เอาให้หมดเลย
ขอดังๆให้กึกก้องเอานะครับ